งวดที่แล้วเจตู่มาขอปู่อยู่นี่ ไปนั่งสมาธิมากับแม่น้อยผ้ารวย มากันแค่สองคนในวัดบ่มีไผจักคน แต่พระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่เพิ่นเพิ่นเห็นไลฟ์สดอยู่ในในในกุฏแต่เพิ่นหังบ่ออกมาเพิ่นนั่งเบิ่งไลฟ์สดอยู่ เพิ่นเลยเพิ่นเลยว่าเอ้า เจตู่นั่งได้เจตู่ไปนั่งสมาธิได้เจ็ดหนึ่งแปด เหลือแต้มเดียวพี่น้องสิได้สามตัว เพราะว่าสมาธิบ่นิ่งปานใดเนาะค่ะเนาะเทิงกะกะวนย่านเพิ่นว่าให้นำว่าขึ้นมาโบสถ์จังซี่นะความหมายนะแบบบ่มีผู้ใดจังซี่นะ วันนี้ปู่เพิ่นให้เจ็ดหนึ่งแปดจ้ะ วันนี้เจตูกะ สีไปขอเพิ่นให้มาแล้วก็โตโตสามโตนี่เพิ่นให้มาแล้วก็คือ สี่เจ็ดหนึ่ง โอ้ยสี่เจ็ดหนึ่งพันนะ สี่เจ็ดสองเด้อพี่น้องสี่เจ็ดสอง แต่บัดนี้เจตูสีขึ้นไปขอสองโตเพิ่นอยู่เทิงโบสถ์ พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คือความฝันสำหรับเกี่ยวกับเกี่ยวกับวัดพระธาตุหนองหมัดของเจตูเด้อแล้วมันมีความฝันอีกคืนคืนหนึ่ง คืนที่เจตูฝันที่เจตูจำความฝันได้สองคืนคืนหนึ่งคืนนั้นเจตูฝันว่าเจตูกับหมู่แม่ยิ่งผู้หนึ่ง ไปหาไปหาหลีตำรวจแหละแต่ว่าอยู่เทิงเฮียนหลังเก่าบัดนี้แม่ยิ่งคนนั้นเขาก็เลยยิงปืนเขายิงปืนไปเขายิงไล่ตรงแต่ว่าไปไปถือพอเขาอยู่ข้างล่างไปถือพอเขาอยู่ทางล่างทะลุหัวลงมาเขา ก็เลยเอิญมาแม่ไปเบิ้งพอซอยกูแน่เบิ้งพอกูแน่พอกูตายแล้วว่าสั่นว่า เขาแลนลงไปเจตูก็เลยแลนลงไปน้ำเขา เจตูแลนลงไปแล้วบัดนี้เลือดไหล เต็มน้ำมูนี่พี่น้องเลือดไหลเต็ม เลือดไหลน้ำหนาน้ำตาเพิ่นแต่ว่า พี่น้อง เอฟ ซี บัดเจตูไปซองเบิงเป็นโตเลขอยู่หน้าผากเพิ่นเนี่ย เป็นโตเลขอยู่หน้าผากเพิ่นผู้พอนะ เลือดนะมันกลายเป็นโตเลขแดงจึงคืงพี่น้อง ห้าแปดสอง
อ๋อจะสวยแท้อยู่วัดพระธาตุน้องมันนี่ตัวใดก็ค่ะที่ปูเป็ดน้ำไปบอก
จ้า แดง อยู่วัดพระธาตุหนองบัดนี่ของปูนี่คือสี่เจ็ดสองค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสอง
สอง
ค่ะ
แล้วที่มาเรียกสีแดงครึ่งครึ่ง
เลือดสีแดงจึงครึ่งนี่ห้าแปดสองค่ะ
ค่ะ
ห้าแปดสอง
ค่ะ
โอเคค่ะต่อเลยค่ะเจ๊
แล้วบัดที่นี่แม่แม่ของไอเอออันมิอันลูกของพ่อคนนั้นน่ะที่ไปเป็นหมู่เดียวกันกับเจตูน่ะ
ค่ะ
มึงอย่าว่ากับเจตูเลยถามเอ้าตัวเลขนี่ยังอยู่หน้าผากพ่อน่ะเลขแดงจึงครึ่งอยู่ก็ก็เลยบอกก็เลยบอกหมู่เบิ่งนะหมู่เลยว่ามึงอย่าวางสั้นพ่อกูอายุพ่อกูอายุแค่ห้าร้อยเก้าสิบห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าปีว่าสั่นว่า นี่ล่ะเรื่องของเรื่องมันคือซับซ้อนแบบนี้น่ะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าปีจ้ะ แต่ว่าเจตู่ฝันแบบนี้นี่บอกเลยว่าสามตัวแตกพี่น้องขันว่าสามตัวแตกกะสองตัวบนสองตัวล่าง
เนี่ย
พี่น้องพิจารณาเอาเด้อสำหรับเจตู่ฝันแต่เจตู่จะมั่นใจที่สุดคือเลขปู คือเลขปูปูไปบอก
สี่เจ็ดสองบอกค่ะ
สี่เจ็ดสองจ้ะแต่ว่าเจตู่บ่มักสี่ดิพี่น้อง เจตู่บ่มักสี่แมนค่ะ
สี่มันมายากเนาะ แต่ว่ามาหลักร้อยน่ะสีได้สีได้อยู่เนาะค่ะ
อาจจะได้เนาะ
แต่ว่าคันหลักสิบหลักหลักหน่วยนี่ยากค่ะ
หลักร้อย สี่เจ็ดสองจ้ะแต่ว่ามือแรงพี่น้องเจตู่ล่อน้องแฮมอยู่เด้ออย่าเฝ้าหนีไปใส่เด้อถ่าฟังน้ำกัน
เดี๋ยวก็สิได้ไปปลูกเพราะว่าเพิ่นนอนโดนแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเจตู่สิขึ้นไปนั่งสมาธิกับน้องแฮมเพิ่นจะไป
แม่นเพิ่นได้แล้วบ่ปานนี้
จะไปเบิ่งว่าน้องแฮมจะนั่งได้ตัวเดียวกันกับเจตู่บ่
ให้เอากล้องไปตั้งไว้ข้างหลังนี่ได้ปะค่ะ ไปตั้งไว้ข้างหลังแต่ว่าบ่ต้องไปทางหน้าเดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้ระแวงเนาะค่ะหนูจะนั่งตั้งไว้ข้างหลัง
ได้ค่ะ แม่นค่ะ ตั้งไว้ข้างหลังได้ค่ะ แต่เพราะว่าต้องการให้เงียบมากที่สุด เพราะว่า เจตู่จะบอกง่ายๆเจตู่ก็บ่ได้เก่งบ่ได้หยังดอกพี่น้อง แต่ว่าก็มานั่งงวดก่อนนี่มานั่งงวดก่อนนี่ปู่เพิ่นก็ให้เก็ดหนึ่งแปดเนาะก็คิดว่า ก็คิดว่าปู่เพิ่นคือเพิ่นเพิ่นไปเอิ้นอยู่ในความฝันน่ะเพิ่นไปเอิ้นอีน้อย คำว่าอีน้อยนี่ต้องสนิทกันที่สุดแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
คำว่าอีน้อยนี่แสดงว่าเฮาเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นอยู่นี่ อดีตชาติแม่นบ่จังค่อยสิ
เพราะว่าคนคนเก่าคนแก่คนโบราณสิเอิ้นจังซี่เนาะค่ะ
แม่นเพิ่นเพิ่นว่ามึงสิไปหาพ่อติอีน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าจ้าแต่มึงเอาคันบักเบงไปให้พ่อน่ะให้มึงไปเอาในราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่เจตู่บ่ได้ซื้อบ่ได้บูชาคันบักเบงมาในราคานี้จังซี่นะ บัดนี้งวดที่แล้วน่ะเพิ่นให้มาเพิ่นก็ให้
เอา ไปละสมุดไปไปใส่ละ
เพิ่นให้มาเจ็ดร้อย เออเพิ่นให้มาเจ็ด
อยู่นำหน่อยๆ
หนึ่งแปดเนาะ งวดที่แล้วค่ะ จากพี่น้อง เอฟ ซี อันที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่เป็น เป็น เป็นโพ่นอันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นถาดมัดเด้อพี่น้องเด้อข้างหลังนี่เป็นถาดมัดจ้ะ ข้างล่างนี่จะเป็นหู้มัดเป็นโพ่งมัดเลยเด้ค่ะนี่
เออมาแม่น้อย
มีมัดอยู่ในนี่ค่ะ อันนี้พี่น้อง
มัดใหญ่บ่
จ้ามัดใหญ่ค่ะโตทอหมูนี่ ยามวันศีลวันพระนี่เพิ่นสิขึ้นมาจิขึ้นมายางอ้อม
อืม
กล้องหันกล้องซะ
เดินวัดนี่ กิ่งคุลุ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 น้ำเดินวัดนี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ประวัติของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ประวัติเจตูเจตูก็เกิดอยู่วัดนี่
เพิ่นก็เล่าให้ฟังหลายเที่ยแล้วล่ะ
บ่แม่นเกิดอยู่วัดนี่เกิดอยู่บ้านนี่ เกิดอยู่บ้านนี่ เกิดใหญ่มากก็เห็นโลด ทุกวันทุกวันที่สิบหก ของเดือนเมษาเพิ่นสิพามาสงน้ำอยู่นี่ มาสงน้ำแล้วก็เอาดินทรายมาเฮ็ดเป็นโพ่น ปุกเคหาดแล้วก็เอาโจกอันหยังมาแม่นจ้า
นี่บ่มองเพิ่นเอิ้นองค์พระธาตุนั่นบ่ครับเนี่ยองค์พระธาตุหนองหมัด
อันนี้เป็นพระธาตุหนองหมัดนี่แหละคือธาตุมัดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เจตูถึงบอกพี่น้อง เอฟซี
โอ
ว่าข้องเก่าของแก่
เพิ่นเฮ็ดธาตุเพิ่นก่อธาตุไว้
แม่นค่ะธาตุเก่าธาตุแก่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นี่ ธาตุหมองนี้นี่ ผู้เฒ่าเก่าตั้งแต่เจตูบ่ทันได้เกิดพุ่นล่ะเพิ่นเว้าต่อๆกันมาเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเคยเพิ่นเคยขุดขุดลงไปหู้มัดนี่เพิ่นเคยขุดลงไป สิมีพระเก่าพระหยังพระเก่าพระหยังนี่ได้เกียนหนึ่ง ได้เกียนหนึ่ง
ฟังเอาเด้อเอฟ
จ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พระเก่าที่ที่ที่เพิ่นเอาขึ้นมานี่เหลืออยู่วัดพระธาตุหนองมัดองค์เดียว
ซี
องค์นี้เราเพิ่นก็ย่านหายเพิ่นก็เลยเอาหินโอบไว้เอาไว้ค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี ยก ยกคือว่าบาไหม คือแบบเฮามาบนบานศาลเจ้าเฮามาถามว่า จะเฮ็ดไอ้อันผู้ขาจะจังสั่นจังสี่จังสี่นะเสียงท้ายนะ คือเพิ่นเอามาไว้ให้ยก เดี๋ยวนี้เป็นหิน อ่าพี่น้อง เอฟ ซี สามารถ มาได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าผู้ใดอยากมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชคทางวัดป่าพระธาตุหนองมัดก็มาได้แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้ให้หวย พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้ให้หวยแต่ว่า เฮานี่มาจับเอาคำเว้าของเพิ่นเวลาเพิ่นสวดแล้วก็เวลาเพิ่นให้เลขอายุ อายุของ เอฟ ซี ที่เพิ่นมานั่งสวดเนาะจ้ะบางที่ก็เข้าสามตัวแล้วก็เลขมงคลของปู่เวสสุวรรณบางที่ก็มานํกันจังซี่นะคือแบบ เพิ่นทำพิธีจังสี่เพิ่นก็ต้องมีเพิ่นทำพิธีจังสี่เพิ่นก็ต้องมี ในการแบบว่า เลขอายุหรือว่าตัวเลขมงคลอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ คือจังวันอังคารสิฮอดนี่พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิบวงสรวงปู่เวสเนาะค่ะเนาะ บวงสรวงปู่เวสเพิ่นก็สิมีผลไม้ มีประทัดมีดอกกุหลาบมีน้ำแดง น้ำอาหารหวานอีหยังของพวกน้ำแดงน้ำหยังจังซี่นะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะจ้ะถ้าผู้ใดอยากจะเป็นเจ้าภาพหรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าทีมงาน ของทางเฮาก็จะมาลัดพี่น้องอยู่พี่คือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปู่เวทนี่เพิ่นบ่แม่นธรรมดาพี่น้องพระอาจารย์นี่เพิ่นขอหยังได้อันนั้นขอรถก็ได้เป็นขั้นพี่น้อง ขอรถตู้ก็ได้รถตู้ เดี๋ยวนี้เพิ่นขอเอาองค์ปู่เวทองค์ใหญ่เพิ่นก็ได้องค์ปู่เวทองค์องค์ใหญ่พี่น้องจ้ะ ตอนนี้คือเพิ่นกำลังหาเงินสร้างมุ่งหลังคาเพิ่นก็ได้ปู่เวทมาแล้วแล้วเพิ่นก็สิ หาปัจจัยสร้างหลังคาต่อเนาะพี่น้องเนาะสายบุญเฮาลูกหลานปู่เวทลูกหลานพญานาคเนาะจ้ะ ให้มาซอยกันเนาะค่ะเนาะวัดเก่าวัดแก่วัดโบราณเพิ่นอยากจะสร้างแล้วก็มองที่เจตูไปขอนี่ก็คือเป็นองค์ปู่ใหญ่ ปู่ใหญ่นี่คือว่าปู่ใหญ่นี่คือปู่มาแต่ประเทศลาวคนนี้พี่น้อง ปู่ใหญ่สูงดำคือลือเลย ไปหาเจตู ได้เลยพี่น้องได้ค่ะได้ได้ เต็มเต็มคือแบบถ้าพัดเจตูย่างก้าวเข้ามาในวัดนี่ ถ้าเกิดเจตูสีซื่อนะเจตูได้ตลอดพี่น้องแต่ว่าเจตูก็คือว่าล่ะเฮางบเฮามันยังปัจจัยเฮามันยังบ่หลายเนาะเฮาก็กำลังท่อมท่อมอยู่พี่น้อง แต่สำหรับเลขมงคล มื้อนี้ความฝันของเจตูเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ล่ะคือบ่เขียนเลขยานำแน่ล่ะ
เรียกยากตัวใดค่ะ
เลขยาห้าเอานี่เดี๋ยวหาหาเจ็ดเก้านี่เดี๋ยวเขียนแล้ว
ค่ะ แต่เจ๊ตู่บอกสามคู่ไว้สามหาง
เออห้าเจ็ดเก้าแต่ว่ามีเลขยาเลขยาเพิ่นบอกกับตัวเดียวกันตัวสัน ห้าเจ็ดเก้าคือกันเลขยาก็ได้บ่ต้องเขียนดอกเอาซ้ำกัน
อ๋อค่ะก็ขอบคุณ
จ้าเลขตัวเดียวกัน
จ้ะตัวเดียวกัน
เจตู่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะมันจะคำเจตู่จะพา
จ้า พาน้องแฮมขึ้นไปนั่งสมาธิ
น้องแฮมเขอไปนั่งสมาธินะคะ
จ้าขอบคุณเกตู
เนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณ
จ้
หลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณ
าขอบคุณ
มา
ค่
ค่
ให้แนวทาง
ะ
ะจ้า
เนาะค่ะเนาะ
พาน้องแฮมไปนั่ง
นี่เด้อค่ะ เลขเกตตู เพิ่นฝัน ว่าปูอยู่วัดพระธาตุหนองมัดนี่ไปบอกเพิ่นเนาะค่ะ สี่เกตสองเนาะค่ะ สี่เกตสองห้าแปดสอง แล้วก็เลขงาก็ห้าเกตเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี มักก็ ยังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักกับผ่านไปทางช่องเฮา เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถือกับบ่ว่ากัน ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยเนี่ยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง ถูกหวยรวยเงินในวันที่สิบหกนี้กันสุขุสุขคนเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่เขามาเบิงคลิปแม่หน่อยผ้ารวย สวัสดีค่ะ